สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำสลัดทานนะคะ เป็นคนเทาๆ อืม วัดก็เข้า เหล้าก็กิน น้ำลำไยก็ดื่ม ดูแลสุขภาพก็ดูแล ชีวิตเราก็ต้องทำอะไรแบบว่า ที่เราสบายใจที่เรามีความสุข ไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องไปคิดเยอะ ยิ่งอายุเยอะ ประสบการณ์ก็ยิ่งเยอะ ใช่ไหมคะทุกคน เวลาเมา เราก็เมาให้เต็มที่ เวลาดูแลสุขภาพ เราก็ต้องดูแลบ้าง ไม่มีใครรักเราเท่าเราเท่าตัวเราเอง เด้สลัด ใส่ผัก ใส่มะเขือเทศ แตงกวา ทูน่า เติมไข่ต้มไปนิดนึง นี่ ไข่ต้มบ่ผ่าด้วยจ้ะ แบบไข่ต้มยางมะตูม อืม เพิ่มโปรตีน ทูน่ากระป๋องโปรตีนสิบห้า ไข่ต้มก็ประมาณเจ็ดฟอง เอ้ย เจ็ดกรัม หนึ่งฟองมีเจ็ดกรัม ราดน้ำสลัดไปนิดนึง ไม่ต้องเยอะ แต่ว่าอันนี้น้ำสลัดแบบน้ำสลัดงาญี่ปุ่นนะคะ แบบสุขภาพอยู่ ไม่หวานมาก นี่แหละค่ะ เป็นคนไม่ชอบแบบ ไม่ชอบมะเขือเทศนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องจำใจฝืน แบบวิตามินเกลือแร่ อืม อร่อย อร่อย เมนูเพิ่มวิตามินให้แก่ร่างกาย โปรตีน วิตามินเกลือแร่ สุดยอด อืม เป็นตาแซ่บบ่จ้าทุกคน น่าอร่อย ได้สุขภาพ ได้ความอร่อย มื้อนี้เรากินสลัดแล้ว มื้อหน้าเราก็จั่งกินแนวแซ่บๆบ้าง เป็นส้มตำเป็นหยังก็ว่าไปเด้อจ้ะ แต่ว่าพวกส้มตำอิหยังนี่โซเดียมมันเยอะ เฮ็ดให้เราตัวอืดตัวบวม พู้นเด้ ความรู้ก็แน่นเด้อจ้ะ เคยเข้าคอร์สแบบ เคยเข้าคอร์สออกกำลังกายหนักๆ ลดน้ำหนักสามเดือนกับเขาอยู่เด้อ น้ำหนักลดดี ออกกำลังกายวันละสองชั่วโมงพู้นแหล้ว แต่ตอนนี้เริ่มกลับมาปล่อยเนื้อปล่อยตัวอีกแล้ว ดื่มน้ำลำไยกับแกล้มเต็มที่ มื้อนี้เลยขอดูแลสุขภาพจ้า บ๊ายบายจ้า <laughs>